เฮ้ยมานี่เนี่ยคุณแม่สวัสดีค่ะรักลุงตู่ไหมคะรักไหมคะ อยู่ได้เพราะเราคนไปซื้อกินค่ะวันนี้ไม่แจกลุงนะคะ ออกได้เลยค่ะออกได้เลยค่ะให้ลุงขอเชิญออกนะคะ ค่ะรักไม่แจกค่ะอันนี้แจกคนขอเชิญออกเลยค่ะ คุณลุงค่ะคุณแม่ค่ะ เชิญออกเลยค่ะ เอางี้ สงสารนะแม่นะถ้าแม่ถึงรักลุงตู่อะคะอยู่ได้เพราะเขายังไงอะ คุณแม่อยู่ได้ทุกวันนี้นะ เอางี้หนูให้แม่ตอบอีกทีแม่รักลุงตู่ไหมคะ โอเคแม่รบกวนวันนี้หนูจะไม่แจกแม่สองคนนะ ร้านรักลุงตู่ไหมครับ ไป แมวให้ตากับยายนะพี่เข้าใจไป ตายายไม่ให้นะคะ หนูให้นี่ละไงหนูให้หลานไปเยอะแล้วค่ะ นี่ไงคุณตาคุณลุงเป็นตาไม่ให้หรอ คุณป้ายังโกหกหนูอีกเหรอคะ ฟังนะป้าฟังหนูนะ คุณตายายจะให้หนูถามหลานคุณยายล่ะ คือหนูรู้แล้วคุณยายแต่หนูว่าบอกแล้วว่าให้เอาหลานให้เอาไปเผื่ออยู่แล้ว
ไม่หนูมาคนเดียว
หนู อันนี้ยายหนูไหมอ่ะ ไม่ใช่หรอ
ได้จ้า
แต่คุณยายรักประยุทธ์ไงหนูไม่ให้ไง เอาโอเคอ่ะ